ลมพัดโบกโบยพัดช่วยมาทั่วแดนใต้ท้องฟ้าวันใหม่จะกลับสดใสอีกที กี่ปีมาแล้วที่เสียงเพลงยังดังที่นี่ โอ้ค่ำคืนนี้ที่กองสีเขามีรำวง เราให้ตะเกียงเป็นดังแสงเทียนส่องใจ แล้วให้ลมไผ่เป็นดังมันเสียงดนตรี หัวค่ำลงมาเดือนเมษาผ่านมาแล้วนี้ พลัดใบอีกทีค่ำคืนนี้รำวงดอกยาง โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ชาวใต้หัวใจไม่เคยย่อท้อ เพื่อฝันที่รอให้พอได้มีความหวัง เธอเป็นแรงใจ จดหมายและใจมุ่งหวัง จะไม่ราร้างสร้างรักในป่ายางด้วยกัน